สวัสดีครับ วันนี้ผมนำ พระร่วง ลพบุรีเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับมาให้ทุกท่าน รับชมครับ เป็นพระที่ผมห้อยบูชาเป็นประจำ จะแกะให้ชมแล้วก็แนะนำ ธรรมชาติต่างๆ รวมถึง กรรมวิธีการสร้างครับ แล้วผมรู้ได้อย่างไรนะอายุเยอะขนาดนี้แล้วเรา เกิดไม่ทัน ก็ พิจารณาตามรูปแบบที่มีนะฮะ ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยที่เพิ่งมีเพิ่งเกิดเนี่ยเขาจะ สร้างอย่างไรก็เหมือนนักโบราณคดีนะฮะที่เขาเห็น สถานที่หนึ่งเห็น ชิ้นของโบราณชิ้นหนึ่งแล้วเขาก็วิเคราะห์จาก ชิ้นของนั้นแหละว่าสร้างขึ้นได้อย่างไรเนี่ยก็เหมือนกันอย่างเราเห็นพระ อย่างที่ผมให้ท่านรับชมเนี่ย แล้วก็พิจารณาว่า เขาจะสร้างอย่างไรถึงได้เกิดมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมก็จะอธิบายตามนี้แหละฮะ บางอย่างแล้วก็ จะให้ท่านรับชมภาพชัดๆวิดีโอชัดๆเป็นตัวอย่างเผื่อไปเจออาจจะ เป็นพระที่พบเจอน้อยมากตัวจริงๆแท้ๆนะฮะ ก็สามารถครอปรูปไว้ดูได้ครับผมจะถ่ายวิดีโอให้ชัดๆให้ท่านได้เห็น พวกไขต่างๆสนิมแดงต่างๆเนี่ย ธรรมชาติต่างๆที่ เพิ่งมีเพิ่งเกิดในตะกั่วสนิมแดงนะครับ ตามสภาพที่ผมนำมาให้ชมนะฮะก็ไม่ได้สมบูรณ์มาก ก็มีบุกบางตรง เสียนท่านเนี่ยแหละ บุก แต่ให้ท่านชมรายละเอียดต่างๆก็เหมือน หน้าตาก็เหมือนขอมเหมือนบายนเนาะศิลปะบายน ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับว่า มีลักษณะอย่างไรครับผม ครับ การสร้าง พระร่วงเนื้อตะกั่วสนิมแดงในอดีตนะฮะ ช่างเขาจะแกะ แม่พิมพ์ ขึ้นมาก่อนเป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวเหมือน เบ้าขนมครกนะฮะเขาจะแกะหน้าเดียว ขออนุญาตหยิบขึ้นมาดูเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ ช่าง <coughs> เขาจะแกะขออภัยนะครับ ช่างเขาจะแกะแม่พิมพ์ออกมาเนี่ย เป็นแม่พิมพ์หน้าเดียว เหมือนเบ้าขนมครกเรานี่แหละ หลังจากที่ เทโลหะร้อนๆลงไปเนี่ย เทโลหะร้อนๆลงไปเนี่ยเขาจะนำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมาผลักดันโลหะจากด้านหลังเนี่ย บางท่านจะเห็นเป็นร่องรังปืนเป็นหลังลายผ้าเป็นหลังปาดเรียบ เนี่ยพวกเนี้ย เกิดจาก การ เทโลหะลงไปเนี่ยแล้วเขานำ สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลัง ลายผ้ากันร้อน แล้วจุดประสงค์คือกันร้อนครับผม เพื่อที่จะผลักดันโลหะ จากทางด้านหลังเนี่ย ให้ไปซึมเก็บรายละเอียดโดยเร็วก่อนที่โลหะจะแข็งตัว เพราะรายละเอียดเขาแกะรายละเอียดมา สวยงาม ถ้าองค์ที่สมบูรณ์ในหนังสือเราจะเห็นว่ารายละเอียดเขา ช่างในอดีตนะเขาพิถีพิถันเขา แกะรายละเอียดได้งดงามมากๆครับ นี่ขนาดไม่สมบูรณ์นะเนี่ยท่านดูมิติเนี่ยมิติพระเนี่ย ขนาดไม่สมบูรณ์เนี่ยยังงดงามนะฮะ เส้นสายต่างๆเห็นไหมฮะ ยังงดงาม เส้นสายต่างๆเนี่ย พวกนี้ตรงจุดนี้มีรายละเอียดทั้งหมดเลยเนี่ย เขาก็เทโลหะร้อนๆตะกั่วเนี่ยลงไปแล้วก็ นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลังลายผ้าเอ่ย หลังร่องปรังปืนที่พบเจอในกุสุโขทัยเอ่ยที่เป็นเหล็ก แท่งๆเนี่ยแล้วก็ วางลงไปผลักดันผลักดันเพื่อให้โลหะ น้ำโลหะร้อนๆเนี่ยเขาไหลซึมเข้าไปเก็บรายละเอียด ทันเวลานี่แหละเหตุผล คือตรงนี้ไม่ใช่พิเศษอะไรหรอกก็คือเหตุผลเพื่อผลักดันโลหะที่ร้อนๆเนี่ย ผลักวางลงไปผลักดันผลักดันลงไปเพื่อให้เก็บรายละเอียดจากตรงนี้แค่นั้นเลยครับ จุดประสงค์คือตรงนี้ บางองค์เทเต็มเขาก็ปาดเรียบ เป็นรอยปาดเป็นกาบหมากเรียบไปเลย บางองค์เทโลหะไม่เต็มเบ้าไม่เต็มเบ้าก็ใช้วัสดุที่เหมาะสมกับการที่จะผลักดัน แค่นั้นเองนะครับ หลักคือแค่นี้ อย่างองค์นี้เป็นหลังใช่ไหมฮะหลังลักษณะนี้ การที่เราจะวิเคราะห์ว่า กุไหนเป็นกุต้นตำรับเนี่ย ของพระร่วงเนี่ย ส่วนตัวผมนะผมวิเคราะห์จาก รูปลักษณ์ขององค์พระนั้นๆศิลปะครับ ก็ไปเทียบเคียงกับ ที่ยังหลงเหลืออยู่รูปพระพักตร์ต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในอดีตที่เป็นหินศิลาแลงแกะสลักเนี่ยท่านก็ไป พิจารณา ครับ รูปลักษณ์ตรงนั้นครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะสร้างกุไหนสร้างวาระไหนผมมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ บุญใครได้ ตรงไหนเราห้อยตรงนั้นแล้วก็ สัมผัสนะครับสัมผัสถึง พุทธคุณถึงสิ่งดีๆเราจะพบ ด้วยตัวเองเอง จนบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากที่จะแบ่งให้ใครได้ใช้เลยในพระบางองค์ที่เราห้อยเนี่ย ครับไม่ได้ คือเจอประสบการณ์ต่างๆโดยตรงแล้วเราจะหวงแหน ครับ ถึงได้บอกว่า เรามีโอกาสได้พบเจอกูไหนก็ห้อยกูนั้นเป็นพระโบราณเนี่ยดีมากครับผมดีมาก เคล็ดลับก็คือ ให้เราอยู่ในความดี อยู่ในความดีจิตใจเราเนี่ยฮะ ถึง ห้อยพระดีจิตใจเราไม่ดีไม่มีคุณธรรมไม่มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนร่วมโลกเนี่ย ก็เท่านั้นแหละฮะ แต่ถ้า เรามีสิ่งดีๆตามที่พระท่านได้สอนเนี่ยเราห้อยบูชาเดี๋ยวจะเกิดอะไรดีๆเอง จิตใจเรานี่แหละจะเป็นคนที่รับรู้เอง ในเรื่องนั้นนะฮะ เดี๋ยวนอกเรื่องไปเรื่องนู้นแล้วมาต่อกันอีก เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง ความเก่า ของเนื้อตะกั่วพวกธรรมชาติต่างๆนะครับว่า มีลักษณะอย่างไรครับเดี๋ยวจะซูมกล้องให้ชัดๆแล้วก็อธิบายคร่าวๆไป ครับเพราะว่า ส่วนตัวการที่จะดูเป็นเนี่ย จะต้องดูตัวจริงด้วยแหละฮะบางทีดูในรูปเราก็จะยังไม่เข้าใจได้สัมผัสองค์จริงได้มาดูรอยผุกร่อนต่างๆที่เป็นธรรมชาติรอยแห้ง ความแห้งต่างๆพวกเนี้ยเรามาดูตัวจริงเราจะเข้าใจ ครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า ความเก่าต่างๆจะมีลักษณะ อย่างไรครับเวลาลงกล้องครับผม นี่ขณะที่ผมส่องให้ท่านชมนะฮะ ท่านก็พิจารณาด้วยสายตาท่านนะครับ ว่า มีลักษณะอย่างไรพวกไข่เอ่ย สนิมแดงเอ่ยเนี่ยให้ท่าน พิจารณาด้วยสายตาเลยแล้วผมก็จะพูดเรื่องรายละเอียดคร่าวๆไปด้วยอย่างเช่น ปกคลุมแน่นนะ ปกคลุมแน่นไม่ได้นำ แอลกอฮอล์มาแช่แล้วจะทำให้พวกนี้หลุดไปได้เพราะ เขาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติต่างจากนำสีมาโปะถ้าสีมาโปะถ้านำแอลกอฮอล์มาแช่เนี่ย สีเหล่านั้นจะละลายครับผม อย่างทองที่ท่านเห็นเนี่ยคือเป็นทองแปะใหม่นะฮะ อย่างพระองค์นี้เมื่อก่อนเขาซ่อมเขาใช้กาวซีเมนต์ซ่อมเนี่ยรอยที่เขาบินออกไปเนี่ยบินหักไปเนี่ยแล้วนำทองมาปิดทั้งองค์เลย เนี่ย ปิดทั้งทั่วทั้งองค์เลยผมชอบความเป็นธรรมชาติเพื่อจะได้ศึกษาผมก็นำ แอลกอฮอล์มาแช่เพื่อให้กาวซีเมนต์นั้นอ่อนตัวลงแล้วก็ ดึงออกมา วัสดุที่เป็นพวกกาวเอยพวกสีเอยเนี่ยเขาจะแพ้แอลกอฮอล์นะครับ เซียนพระหรือผู้ที่ชำนาญการต่างๆเขาจะเข้าใจและเขาจะล้างออกด้วยวิธีนำแอลกอฮอล์นั่นแหละมาแช่ไม่ว่าจะเป็น ลักในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยลักแท้ๆเนี่ย ก็ใช้แอลกอฮอล์นี่แหละแช่ พอลักเขานิ่มก็ใช้ปลายเข็มสะกิดออก แต่ถ้าเป็นสีพ่นเมื่อไหร่เนี่ย แอลกอฮอล์จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตามสีนั้นเลยนะสมมุติเป็นสีแดงพ่นแอลกอฮอล์ก็จะซึมออกมาละลายเป็นน้ำสีแดงเลย หรือสีดำพ่นแอลกอฮอล์ก็จะละลายสีมากลายเป็นน้ำสีดำไปเลยแต่ถ้าเป็นลักแท้ๆพวกเนี้ยเขาจะเป็นแค่เกิดความนิ่มเฉยๆลักก็จะเกิดความนิ่มแต่เขาจะไม่ละลายออกเป็นสีนี่แหละเป็นเคล็ดลับ วิธีพิจารณาลัก อย่างหนึ่งว่าลักแท้ หรือเป็นสี เช่นกัน เวลาเราแช่ตะกั่วเนี่ย แช่ลงไปเนี่ยถ้าเป็น ธรรมชาติเขาจะ ไม่ทำอันตราย ไม่ทำความเสียหายแก่ สนิมต่างๆที่เราเห็นนะฮะ เขาจะละลายเฉพาะพวก วัสดุที่ไม่ธรรมชาติที่เขามาปิดในภายหลังนี่แหละอย่างเช่นกาวซีเมนต์เขาจะทำให้ อ่อนนิ่มแล้วก็หยิบออกได้ส่วนพวกสนิมต่างๆนะที่ท่านเห็นเนี่ยไม่ออกเลยนะเพราะว่าเขาเป็น สิ่งที่เกิดตามธรรมชาติครับ แอลกอฮอล์ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นน่ะ ท่านทดสอบได้ถ้าไปเจอ พระร่วงของท่านเองแต่ท่านคิดว่าพระท่านแท้จริงๆท่านนำแช่เลย บางองค์เนี่ยจะเป็นเขาใช้สีทำพวกสนิมแดงพวกอะไรพวกเนี้ย มันเป็นสารเคมียุคใหม่ไง เนี่ยท่านพิจารณาดูจากที่ผมให้ท่านชมนี่แหละ ธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ในพระแท้นะฮะผมส่องพระแท้ให้ท่านชมท่านก็พิจารณาด้วยสายตาท่านเลย เห็นไหมจุดระเบิดเขาก็มีเห็นไหมฮะ จุดระเบิด เดี๋ยวเห็นรอยพวก ไขต่างๆเขาขึ้นแซมกับสนิมแดงขึ้นแซมขึ้นแซมพอหลายร้อยปีหลายร้อยปีเขาก็หนาขึ้น สนิมแดงแซมไขเนี่ย ขึ้นแล้วก็แซมขึ้น แซมกันไปแซมกันมา จนเกิดความ หนาแน่นขึ้นสีก็เปลี่ยนเป็นลักษณะอย่างที่ผมถ่ายให้ท่านชมนี่แหละ ไข ด้านหลัง ผิวพรรณต่างๆเขาเหมือนเปลือกไม้เหมือน อะไรเนี่ยเพราะเขาขึ้นแบบธรรมชาติเนาะ พอส่องไปเหมือนพวก เปลือกไม้เปลือกต้นไม้เราเนี่ยแหละบางทีเขาขึ้นแซมกันไปแซมกันมา เนี่ยหากท่านไปเจอลักษณะอย่างที่ผมซูมให้ชมกรรมวิธีการสร้างอย่างที่ผมแนะนำ เนี่ยก็ให้ท่านพิจารณาได้เลยว่าพระของท่านก็แท้นะครับ แต่ส่วนจะเป็นกรุไหนนั้นก็ขึ้นหลายกรุ ส่วนตัวผมจะใช้หลักพิจารณาเรื่องพระพักตร์เรื่องรูปทรงการแกะที่งดงามเนี่ยผมก็จะมองว่าเป็นช่างหลวงเป็นยุคไหนยุคไหนแล้วก็ไปวิเคราะห์เพิ่มตาม สถานโบราณเอาที่ว่าเราไปพบเจอตามรูปตามอะไรที่เขาสอนว่าสร้างยุคนั้นยุคนี้ เนี่ยเราก็พิจารณาจากตรงนั้นครับผมบางอย่างเราเกิดไม่ทันเราก็ดูจากตรงนั้นแต่ให้เรารู้ เลยว่ากุไหนก็ดีทั้งหมดเลยครับถ้าเป็นของวัตถุโบราณเนี่ย คือเจตนาคนในอดีตซึ่งวิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึงเนี่ย วิทยาศาสตร์ ทำให้จิตศรัทธาต่างๆเขามั่นคง การปลุกเสกการสร้างการอะไรพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เพียงคร่าวๆเพียงเท่านี้ให้ท่านได้รับชม หากเป็นความรู้ดีๆก็ช่วยกดติดตามผม ให้กำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ ร่วมพูดคุยได้ในคอมเมนต์ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ